เดี๋ยวนะครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ อืมวันนี้ก็ไม่รู้จะเล่นอะไรเล่นเป็นโหมด Survival แล้วกัน ผมก็ได้ไปแอบเล่นมาแล้วนิดนึงนะครับ มาเริ่มเล่นกันเลย ที่ผมสับสนที่สุดก็คือบ้านผมอยู่ไหนตอนนี้ บ้านผม ก็คือ ถ้ำนะครับเป็นถ้ำไม่ใช่เป็นบ้าน เนื่องจากการตายในน้ำแล้ว ไม้ร่วงหายไปหมดเลย ตอนนี้เราก็มาไล่ฆ่าหมูกันก่อนนะครับ <coughs> เสียงแหบไปนิดหนึ่งก็ขออภัยด้วยกันได้ด้วยนะครับ อาจจะพูดไม่รู้อ้าวจะจะถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว นี่ครับบ้านผม ปรบมือปะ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  เพื่อ ของก็ได้มาแล้วเยอะอยู่ ชุดเกราะก็ขอยังไม่ใส่แล้วกันนะครับ <coughs> ชุดเกราะก็ขอยังยังไม่ใส่กันแล้วนะ ยังไม่ใส่ เดี๋ยว โอเค มาพลังลดไปเยอะ เนื่องจาก skeleton ตี ตีในน้ำ มันเอาพลัง knockback มา ผมเกลียดมันมากที่สุด ตอนแรกผมมีไม้ หกสิบ ตอนนี้ไม่มีเลย มีนิดเดียว ผมต้องใช้ไม้เป็นอย่างมาก โอเค ตอนนี้ก็อาจจะไม่เท่าเดิมแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ มา แค่ต่อ ปัง โอ้ย โดนต่อต่อไปโดนอะไรมา โดนต่อต่อย ต่อยตรงไหน พึ่งต่อย แล้วสรุปตัวอะไรต่อยกันแน่ ก็ต่อยไง ต่อยตรงไหน พึ่งต่อย ไอ้เชี่ยมึงจะเอาไงเนี่ยชิบหาย เฮ้ยพอ อย่าเล่น กูไม่ได้อะไรต่อย แค่นั้น ข้าบูแอด เปิดเสียงก่อนนะครับ อืมนี่เช้าเริ่มไม่ได้เปิดเลย มาไม่รู้จะทำอะไร โอเค ตอนนี้ผมได้ลงทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้ยินเสียง skeleton อยู่หนึ่งตัว หรือเปล่า เสียงตัวอะไร ขอปิดเสียงแป๊บนึง โอ้เสียงดังแป๊ะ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  ตอนนี้ผมก็ได้เจอต้นตอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยจัดการไปแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอีก มาผมก็ขอ เปิดเสียงครึ่งเดียว ไม่เยอะ ผมกลัวผมป๊อต จะมาล่ะทุกคนก็น่าจะพูดอย่างนี้แหละ What is this เสียง ชัดเลย มีอีกหนึ่ง อยู่ไหนไม่รู้ผมขอไปจัดการต่อแล้วกัน โดยการปิดเสียงไม่ใช่ ถ้าผมเล่นปิดเสียงผมจะชอบมากกว่าเล่นเปิดเสียง โอ้โหสองตัว ลำธารอะไรวะเนี่ย อืมผมก็ขอหยุดลงเหมืองเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณแก๊ยัง พอจบแล้ว ล้อเล่นอย่าเพิ่งออก จะออกไปไหน จะออกไปทำไม อ๋อตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปเราจะขึ้นไปนอนกัน เปิดวอลลุ่มแล้ว ผมกลัวความมืด นี่เป็นทางมรณะ เราก็นอน sleep โอเคนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อืมโอเค ผมมียายแมงมุมกี่อัน ไม่มีเลย ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยสักนิดเลยเหรอ อยากฆ่าแมงมุมชิบหายอยากได้ยายแม่มุม เดี๋ยว ได้ยินเสียงมันแว่วๆนะ นี่วันนั้นตอนคืนผมเจอ skeleton โค เจอแล้ว ต่อยดีครับต่อยดีครับต่อยดีครับ ถ้าต่อยแล้วมันน่าจะได้ยาแมงมุมมา นั่นไง ต่อยได้ไม่ต่อยไม่ได้ เออก็ดี เกรียน เกมเกรียน อืมเรียบร้อยทีเข้าหัว โอ้แถวนี้มาเยอะนะ ก็จะจะเทมก็เทมไม่ได้เพราะไม่ถึงเวลา ตอนนี้ผมอยากเทมมามาก ถ้าเทมมาได้จะได้อะไรบอกผมด้วยนะครับ เทมมาแล้วจะได้อะไร เทมมาแล้วจะได้อะไร และไออันที่มันเอาไว้ผสมน้ำยาทำยังไงใช้ยังไง บอกผมด้วยนะครับ ก็มีเพื่อนผมชื่อว่าพี่บ๊อบไทยแลนด์ พีทหนึ่ง มันไม่บอกมันกดดิไลค์ผม โอ้เชตสเกลผมเกลียดสเกลมาก เฮ้ ไม่ได้แอมกูหรอก พูดนะโอ้ ขึ้น ขึ้นเด้ บ้านหาย หายไปไหนวะ ไม่อยากเกลียดไหมครับก็อย่างเงี้ย เล่นแล้วก็หาบ้านไม่เจอ คุย ตายดีกว่า แล้วไปตรงทะเลดีกว่าเพื่อเจอ ก็ขอเงียบสักแป๊บ หาบ้านไม่เจอ จะเจอหรือไม่ จะเจอหรือเปล่า สิบ เดินหา เดินหาสถานีเดี๋ยวก็น่าจะเจอมั้ง บ้านผมอยู่ริมน้ำ แถวๆนู้นน่ะ นู้นเลย ไกลๆนู้น ตรงนู้นน่ะ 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 นู้น ตรงนู้นน่ะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ อ้อตดแตก ตดอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ตดออกมาพร้อมขี้ เอาเนื้อเอาหนังมาให้กู เอามาให้ดีๆสักก็จบ ตายดีกว่า หาบ้านไม่เจอ อ๋อจะตายแล้ว กินไปก่อน เพื่อการอยู่รอด โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย มา บ้านหาย ตายดีไหมตายดีไหมตายดีกว่าเออ วิธีการตายแบบใหม่ อืม ตอนนี้ผมก็ได้เกิดใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปตกตกตายหาอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมคิดว่าน่าจะต้องทำป้ายไปแล้วมั้ง หาไม่เจอ หลงทาง โคตรเกลียดอะ It is home ไปทางนู้นเลยไกลๆเลย แม่งกลัวซอมบี้ชิบหาย อันนี้ก็เป็น part ที่หนึ่งที่ผม cast นะครับ ตรงนี้มันคุ้นๆ มันคุ้นๆ มันคุ้นมากอะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ